ซึ่งมื้อนี้เฮากะ
ตาม
ได้ รวบรวมเงินเพื่อไปซื้อซื้อน้ำนะคะ
ค่ะ ซื้อน้ำดื่มค่ะ
แล้วก็
มีเสื้อผ้า
มีเสื้อผ้ามือสองที่เฮาจะเอาไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่แรกว่าจะไปซื้อไอ้ ถ้าเงินที่ได้มาถ้าไผโอนมาที่หลังก็คือเฮาจะไปซื้ออย่างอื่นนะคะ เพื่อมอบให้เนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามื้อนี้มันค่ำแล้วมันไปบ่ได้
จ้าเฮาสิให้เป็นสิ่งของค่ะเฮาสิบ่ได้ให้เป็นตัวเงินเด้อค่ะ
ค่ะ
เอฟ ซี
แม่นเฮาสิซอยเหลือไปในจุดนั้นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้นะคะ เอฟ ซี เอ่อก็ได้ซื้อน้ำมาไว้ประมาณร้อยแพ็คด้วยเนาะ
หนึ่งร้อยแพ็คครับ
ร้อยแพ็ค
หนึ่งร้อยแพ็คนะคะ
ค่ะ
ที่อยู่ข้างหลังรถนะคะ มันจะเป็นขวด
ค่ะ
เอ่อมินิมอลจักหน่อยเนาะ เล็กๆนะคะท่านผู้ชม ก็ พอดีกินนะคะ
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้นะครับเจ๊ตังพลภูไทยนะครับ เพิ่นก็ได้ร่วมทำบุญไป
เขียนรายชื่อเนี่ย
หนึ่งพัน บาทนะครับ
ค่ะ
บุญธรรมนำโชคก็ ร่วมทำบุญ หนึ่งพัน บาทนะครับ พร้อมคุณเบนซ์นะครับ คุณเบนซ์ สามพรานนะครับ นครปฐมนะครับ ห้าร้อย บาทนะครับ
นี่เขียนต่อเลย
ล่าสุดนะครับ คุณแม่น้ำใสนะครับ ได้ร่วมทำบุญมานะครับซื้อน้ำดื่มนะครับ
ป้าแสงเนาะ
สองร้อย บาทนะครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่มาร่วมทำบุญนะครับ
คุณ
ขอให้บุญกุศลนะครับ
คุณพรพันธ์หนึ่งร้อยบาท
คุณพรพันธ์ด้วยนะครับ
แล้วก็คุณลำพันธ์สามร้อยบาท
ครับ
ค่ะ แล้วก็วันนี้
คุณพรพันธ์ คุณลำพันธ์นะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็มีมาเพิ่มนะคะ ประแสงอ่าน
เข้าใจละ
ก็เหลือแต่ของเจ้า
อ๋อ ก็มีป้าแสงเนาะค่ะป้าแสงเพิ่มน้ำเอ่อสองร้อยบาทค่ะพร้อมกับเสื้อผ้ามือสองอีกถุงหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีลูกชายนำค่ะกิตติวินโสภาพรค่ะ
ค่ะคนรวมเฮ็ดบุญน้ำเนาะ
ร่วมค่ะอยากทำบุญนำค่ะอยากช่วยค่ะร่วมช่วยกันค่ะสามร้อยบาทค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี นะคะ ที่เขามาเบิ่งซอยก็ไลก็แซ่แล้วก็ขอบคุณผู้ที่มีจิตใจ
ค่ะ
อยากจะทำบุญนะคะร่วมบริจาคมาทาง เพจทั้งช่องของเฮาเนาะบ่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ญาติหรือว่าเป็น เอฟ ซี นะคะคนใกล้ชิดของเฮาที่ร่วมทำมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถึงไผบ่ได้ร่วมทำกะอนุโมทนาสาธุไปนำกันพี่น้อง
ค่ะ
เพราะว่า เราก็จะเดินทางไปเจอกันนะคะ กับทีมงานทีมงานของเฮาคือ
ชมรมยูทูบเบอร์นะครับจิตอาสานะครับ
จิตอาสา ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นนัดร่วมตัวกันอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่ปั๊มปตทข้างๆโรบินสันประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ที่ได้ข้อมูลมานะครับ
ก็คือเฮากะเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆอันนี้คือบ่หลายพี่น้อง
ใช่ค่ะ
คำว่าส่วนหนึ่งคือว่า ในแต่เอ่อในเอ่อประเทศเนาะในในภายในประเทศเฮาเนี่ยของเฮาเนี่ย มันจะมีอยู่ ภาคอีสานเนาะอีสานอีสานเหนืออีสานใต้แม่นบ่ทีมงานของเฮาแม่นบ่
ครับแม่เนี่ยครับ
ประมาณนี้เนาะ
ก็จะมีสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลนะครับ ฝั่งนี้
กาฬสินธุ์
ฝั่งอีสานเหนือก็จะมีกาฬสินธุ์นะครับ อุดรธานีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือทีมงานเฮากับเพิ่งจะก่อตั้งขึ้นนะคะ เอฟ ซี ถ้ามีหยังที่แบบว่าที่ซอยเหลือได้ เฮาก็อยากซอยก็คือแค่นั้น
ค่ะ ตามกำลังเฮานะคะเนาะ
มื้ออื่น มื้ออื่นเฮาก็จะไป
ค่ะ
ทำตามภารกิจความมุ่งหวังที่เฮาอยากที่เฮาตั้งใจที่สิทำนะคะ
แม่นค่ะ
เพื่อเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติและสังคม
ใช่ค่ะ
นะคะ เอฟซี
ค่ะ
อ่ะอันนี้จะเป็นของป้าแสงมันวะค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
เอาไว้เนาะ
อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าเนาะ
ค่ะอันนี้เสื้อผ้า
อ่ะได้บุญหลายๆเด้อป้าแสงยกขึ้นรถแล้วเนาะป้าเนาะ
ค่ะ
คือไม่เปียกเพราะว่าใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ
เพราะว่า
แล้วก็
ผู้ลี้ภัยนะครับ
อันนี้บอกอ่ะมอบให้
ค่ะ
เจ๊ตังเป็นผู้รับ
ค่ะอันนี้ป้าแสง ป้าแสงบ่ได้ไปแต่ว่าฝากเจตังนะคะกับบุญธรรมนำโชคนะคะเพิ่นไป
ค่ะ
ค่ะส่งมอบกับผู้ ประสบภัยเนาะค่ะ
นางถ่ายรูปนะป้าแสงนางลงถ่ายรูปพร้อม
ค่ะ
อันนี้นะคะจับ
ค่ะ
ที่ป้าแสงนำเงินให้นะครับ
ถ่ายรูป
อาจจะไปซื้อนะครับ ไปซื้อพวก
อ่ะป้า
ของใช้นะครับ เป็นสบู่ยาสีฟันนะครับ เป็นขนมให้กับเด็กๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ และในส่วนที่ผู้ใดที่สิโอนเงินมาเนาะเฮาก็จะรวบรวมไว้นะคะก็ไปซื้อของใส่ที่มันจำเป็น นอกเหนือจากน้ำนะคะเพราะว่าน้ำมันมีหลายแล้ว
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเฮาก็สิออกเดินทางคืนนี้แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ แมน
ค่ะ
เราจะออกเดินทางไปเจอกันกับทีมงานซึ่งทีมงานของเรา อันนี้เฉพาะกาฬสินธุ์นะส่วนหนึ่งเล็กๆเฉพาะเรา
ค่ะ
เฮาเพิ่งจะเว้าเมื่อวานนี่แป๊บเดียวพี่น้อง แล้วก็เฮาเพิ่งจะแบบบอก เอฟ ซี ถ้าเฮาบอกก่อนนะนี่จะอาจจะได้เยอะอยู่เพราะว่ามัน
ค่ะ มันเพิ่งเกิดขึ้นเนาะค่ะเหตุการณ์มันฉุกเฉินค่ะ
มันมันฉุกเฉิน นะคะ เพราะว่าแต่แต่ละไอเขาเอ่นว่าอย่างก่อน แต่ละช่องเนาะ YouTube เราจะมีหลายช่องเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่ละแต่ละช่องบางคนอยู่โคราชอยู่สุรินทร์อยู่บุรีรัมย์แต่ละจุดละจุด เพิ่นก็มีกลุ่มเล็กๆของเพิ่นบัดนี้คำว่าเล็กๆเอามาร่วมกันมันใหญ่บ่มันได้หลายบ่จะว่าประแสง
ใหญ่ค่ะใหญ่ยิ่งใหญ่ขึ้นคือกันค่ะ
ค่ะช่วยเหลือได้เนาะ
ค่ะ
อ่ะโอเคอันนี้ก็คือมีหยังสิเว้าอีกบ่ค่ะ
อ่ะผู้ใดเอฟ
คุณท่าน
ซี นะครับ สายบุญนะครับ จากร่วมทำบุญนะครับ ซื้อขนมให้เด็กๆนะครับ หรือว่าซื้อแพมเพิร์สให้ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ เพราะว่าแอดมินได้รับข้อมูลมานะครับเพิ่นขาดแคลนในจุดนี้นะครับ
ค่ะ
เขียนใช่ไหม
กะ
เขียนใช่ไหมเขียนมา
ทักทายทางแอดมินมาได้เด้อครับ เด้อ
เอา
ทักทายมาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ
เขาเขียนเบอร์โทรบอแล้วคือคนเขียนเบอร์โทรให้ เอฟ ซี เธอ
อ่ะเดี๋ยวให้เกตังเพิ่นเขียนเบอร์โทรนะครับกะ มอบ
เอาบ่
ผ่านทางแอดมินได้นะครับ เพราะว่าแอดมินจะเป็นสะพานบุญให้นะครับ
ค่ะ
ผู้ใดมาทำบุญนำนะครับ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยนะครับ
เอาบุญธรรมเบอร์หยัง
ศูนย์หกสี่ หกสามหนึ่ง ศูนย์ห้าสองแปด
เอาไปแซงดิ
ศูนย์เก้าแปดค่ะห้าห้าหก หนึ่งห้าสามเก้า
โทรบ่เติบติดเบอร์ใดเบอร์หนึ่งก็ให้ติดที่นี่แหละ
บ่ บ่ตดเนาะบ่
เกือบตด เกือบตดพี่น้องเลย เอามันสิเห็นบ่น้อบาทนี่
เป็นตะเพิ่นตาลายแท้
ให้พี่น้องต้องกลับต้องกลับด่านได้นี่เดี๋ยวต้องไปกลับด่านเอาอันนี้
อืม
อันนี้เป็นเบอร์โทรสามคนนะคะ เอฟ ซี อ่ะทางไลฟ์สดเนาะเดี๋ยวเด้อ
ขอบคุณสายบุญทุกๆท่านนะครับ
สายสายบุญเจต่างขอกลับด่านก่อน ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งเบอร์โทรก่อนเทื่อเพิ่นได้ร่วมเฮ็ดบุญมานำเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อพี่น้องค่ะที่ละกล้องนะคะ ขออนุญาตเด้อค่ะท่านผู้ชม ให้ เอฟ ซี นะคะเจ๊ตังนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะก็จะมีเบอร์โทรอยู่สามเบอร์ เจ๊ตังคนภูไทยศูนย์หกสี่ สามเก้าหก เก้าสองแปดศูนย์ ศูนย์หกสี่ หกสามหนึ่ง ศูนย์ห้าสองแปดอันนี้เบอร์บุญธรรมศูนย์เก้าแปด ห้าห้าหก หนึ่งห้าสามเก้าอันนี้เบอร์ของคุณกัญญพัฒน์นะคะ เอฟ ซี เอาอันนี้ประแสง
ค่ะ
เอาประแสงเอาเอา
ค่ะ ค่ะสำหรับเอ่อ เอฟ ซี เนาะค่ะต้องการนะคะนี่เอ่อที่จะร่วมทำบุญตัวแรกเนาะค่ะศูนย์หกสี่
รวมทำบุญ
สามเก้าหก เก้าสองแปดศูนย์ ค่ะ เบอร์ที่สองค่ะศูนย์หกสี่ หกสามหนึ่ง ศูนย์ห้าสองแปด ค่ะ เบอร์ที่สาม ศูนย์เก้าแปด ห้าห้าหก หนึ่งห้าสามเก้าแคปได้ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
ให้บุญทำให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งในทาง
ค่ะ
คุณ
ไลฟ์สด นะคะ
คุณทำเมื่อกี้เห็นชัดเจนนะครับนี่นะครับเด้อเป็นเบอร์โทรนะครับ
ชัดอยู่บ่
สำหรับ เอฟ ซี สายบุญนะครับที่อยากร่วมทำบุญนะครับเพราะว่าจะไปช่วยนะครับผู้
ประสบภัย
ประสบภัยนะครับภาวะสงครามช่วงนี้นะครับเพิ่นเดือดร้อนแห้งๆนะครับบางท่านนะครับเพิ่นเดินทางมานะครับเพิ่นก็ได้เฉพาะบัตรประชาชนก็มีนะครับเสื้อผ้าบ่มีใส่จังซี่แหมครับวันนี้แอดมิน
ใส่สุดค่าคิงบ่แม่นบ่มีใส่
เออใส่มาชุดเดียวใช่ไหมครับ
ให้ ขอความ รีบเร่งเนาะค่ะเนาะ
รีบเร่งก็คือ
บ่มีชุดเปลี่ยนนะครับเพราะ
อ่า
ไม่มีชุดเปลี่ยน
ว่ามันเป็น
อาจจะเป็นแบบ
เหตุการณ์เร่งด่วนนะครับ
เสื้อผ้าต้องเปลี่ยนสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันผ้าอนามัย
ใช่
กระดาษทิชชู่ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นประจำวัน
ค่ะ แม่นค่ะ
เออมันจะเป็นอย่างสี่นะคะพี่น้องเนาะ
ครับเดี๋ยวแอดมินจะไปถึงจังหวัดสุรินทร์นะครับเพราะว่านัดกันไว้กับทีมงานนะครับกับทั้งท่านประธานรองประธานนะครับหัวหน้าต่างๆนะครับก่อนเจ็ดโมงเช้านะครับเดี๋ยวแอดมินจะเดินทางไปตามกำหนดเวลาด้วยครับเออเดี๋ยว
ค่ะ
จะอย่าลืมตามไปนำให้
รอ
เอฟ ซี ตามไปให้กำลังใจนำฝาก
ครับ
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้มีกำลังใจในการ เอ่อไป ช่วยเหลือ
ค่ะ
เพราะว่าศูนย์ศูนย์หลบภัยมีเป็นร้อยๆศูนย์นะครับกับบ่รู้ว่าเพิ่นจะไปมอบให้ศูนย์ไหนนะครับแต่รอติดตามนะครับพรุ่งนี้นะครับ
เพื่อนๆชาวไทยของเรา อันนั้นบ่เป็นหยังค่ะก็ตามที่ว่าเฮาไปเจอเนาะมองใดที่เฮาเสียนั่นก็ให้เพิ่น
แม่นค่ะ
มันสิมีหน่วยงานเนาะประสานอยู่ว่าเอออันนี้ไปมองใดอิหยังสิเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ซึ่งเฮาก็คือ ไปตามที่เพิ่นบอกค่ะล่ะ
ไปร่วมกันซื่อๆนะคะเพิ่นก็สิส่งมอบแต่ละจุดเองค่ะ
แม่นไปร่วมกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเพิ่นสิมีผู้ส่งมอบดอกว่า มองใดมองใดสินะพี่น้องแต่ว่าเฮาพลังตรงนี้ไปแหละ
ค่ะถึง ถึงมือผู้ประสบภัยแน่นอนค่ะ
ที่เฮาอยากซอย
ค่ะ
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านส่งมาส่งมาห้าร้อยทำบุญไปห้าร้อยส่งมาพันทำบุญไปพัน
ค่ะ
แม้แต่บาทเดียวเราไม่ได้เอาค่าน้ำมันเราเติมไปเองนะคะ เอฟ ซี นะคะ อันนี้คือให้เข้าใจตรงกันเนาะเพราะว่าเฮากะเติมน้ำมันไปเองนะคะ
ค่ะมัน ค่ะ
ครับ
แล้วก็เฮากะซอยซื้อน้ำซื้อหยังไปเองนะคะเพราะว่าเจต่างกับบุญธรรม
ครับ
กับประแสงเดี๋ยวอาสาไปส่ง
ค่ะ
ไปทำบุญให้ถึงที่นะคะถึง ผู้ประสบภัยแน่นอนเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อนี้ก่อนที่เฮาสิไป
เอามี
เฮาได้ ตัวเด็ดมาฝาก เอฟ ซี อยู่ได้เนาะประแสงเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
เฮาไปวัดเฮาก็เลยได้ ซองมาซองหนึ่ง ก็อยากบอก เอฟ ซี อยู่
ซ่องแม่ขาวแม่นบ่ค่ะเจ๊ตัง
แมนที่เฮาอันใดมาแต่ว่าเฮาคุยกันอยู่ว่าเฮาคันได้เปิดเด้
จ้า
เพราะว่า เอ่อมันเฮาเฮาเฮาอั่นเฮาก็เว้าอยู่เนาะว่าเฮาอยากได้โชคลาภ
ค่ะ
ก็เลยอยากขอเพิ่นจังซี่นะเพิ่นให้มาเพราะว่าคล้ายๆกับว่าอีหยังก็แม่ขาวเพิ่นบ่ซื้อเลขเด้
อืม แม่นเพิ่นบ่ซื้อเด้จ้ะแต่ว่าเพิ่นอยากแบ่งปัน
อืมเพิ่นเพิ่นให้เฮามา
ค่ะ แม่น
แล้วแต่สิไปอันนั้นเอาเพิ่นว่า
ค่ะ
ถือบ่ถือบ่รู้เพิ่นว่า
บ่รู้
อืม
<laughs> บ่มีไผรู้ค่ะ
ถือบ่ถือบ่รู้
อันนี้คือเป็นเป็นเอามาแบ่งปันกันค่ะ
แค่ได้มางวดแรกได้พี่น้องเฮายังบ่รู้ว่า เอ่อ เพิ่นถือมาจังใดอันนี้คือบ่รู้เพิ่นเอาให้ก็คือรับมา
จ้ะ
ก็เลย ถือว่าดีอยู่เด้เนาะ
ดีอยู่ค่ะก็แบ่งอยากนำโต
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ซ่องอยู่กับป้าแสง
แม่นค่ะ
ป้าแสงเป็นผู้ถือซอง อย่าดังก็เลยว่าป้าแสง ก่อนที่เอ่อจะไปมอบ ก่อนที่จะไปมอบไปบริจาคของให้กับเอ่อ ผู้ประสบภัย
ค่ะ
เอาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี สักหน่อยเผื่อเขาจะมีโชคนะคะเผื่อจะได้รับโชค
ค่ะ แนวทางตัวนี้เราสิเป็นตำลาวบ่
บ่รู้เพิ่นให้มากก่อนเขาจะเป็นตำลาวหรือตำไทยก็บ่รู้แล้ว
อ๋อ เพราะว่าตำลาวนี่วันจันทร์เนาะ
ค่ะ
ก็ลองลองลองเบิ่งทั้งสองก็ได้ค่ะเอฟซีเพิ่นบ่ได้บอก
เพิ่นบ่ได้บอกว่าตำลาว
แต่ว่าเราสิสิแบ่งปันไปทางตำลาวก่อนแม่นค่ะ
อยากได้ไวๆอยากได้ไวๆซองอยู่กับเจ้าเจ้าแกะละตินี่
ลองเบิ่งก่อนไวๆค่ะ ก็สิแกะเดี๋ยวนี้แล้ว
โอ้ เจ้าแกะไป
ยัง
โอ้เอาเอาเอาแกะซะนะ
ค่ะเอฟ ซี เดี๋ยวนะคะขอแกะแป๊บหนึ่ง
แกะแกะ แกะแล้วค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับกำลังไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวผมโทรกลับเด้อครับ เด้อ
เอาเขาไม่ได้ยินได้ค่ะโน้โทษเรา
ขอโทษด้วยนะครับ
อ่ะแกะแล้วค่ะ เอฟ ซี
สวัสดีครับ
แก่แล้ว
ครับผม
โอ้ลืมโชว์เดี๋ยวเมื่อกี้อย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ ใช่
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนไว้ในซองแม่ขาวมันสิลืมเพราะเพิ่นบ่ได้จ้าน่ะซอง
ครับ ครับผม
เป็นหายเลยเนาะค่ะ
ซองแม่ขาวเออ
ใช่ครับ ครับสาธุนะครับ ครับ
อีหยัง
คุณอะไรครับชื่ออะไรครับ
อ๋อคนที่เฮ็ดบุญมานำบ่เปิดลำโพงเลย
พี่พี่เริงเหรอครับ อืมครับ อืมครับครับครับ
เปิดลำโพงหน่อยไม่ใช่กดหน้าจอนะแหมที่เป็นไอ้ไม้อะนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะเจ๊ตังค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าโมทนาสาธุด้วยนะคะพอดีจะร่วมสมทบด้วยจากจากระยองค่ะ
โทรมาจากไหนเนาะ อ๋อจากระยองอ่ะเขียนไว้นิดนึงประแสงอ่ะ
อ๋อค่ะ
ถามชื่อพี่เขาหน่อย
อ่ะอ่ะ
ขออนุญาตถามชื่อหน่อยค่ะ
อ๋อชื่อเริงค่ะ
อ่าคุณพี่เริงเนาะ
จ้าจ้า
พี่เริงระยองนะครับ
พี่เริงอยู่ระยองนะคะร่วมทำบุญมาด้วยเท่าไหร่คะ
จ้า สามร้อยจ้า
โอเคสามร้อยค่ะป้าแสงโอนเข้าบัญชีใครคะ
อ๋อของเจ๊ตังค่ะเบอร์พร้อมเพย์ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อมี ไม่ใช่พร้อมเพย์จ้า
อ้าว
อ่าเดี๋ยวจด
แล้ว
จดมีปากกาไหมคะจดไว้ก่อน
มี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 ค่ะ
อ่าธนาคารกรุงไทยนะคะ
ค่ะค่ะ
เก้าแปดศูนย์
เก้าแปด
เดี๋ยวให้ลดไปก่อน หกสี่หนึ่ง
หกสี่หนึ่ง
ค่ะ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
ธนาคารกรุงไทยค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวทบทวน เก้าแปดศูนย์
หกสี่หนึ่ง
จ้า
ห้าศูนย์หนึ่งเก้า
ห้าศูนย์ จ้า
ชื่อสุภลักษณ์นะคะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะพี่เริงขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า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 
ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
เช่นกันค่ะเจ๊ตังติดตามใน YouTube อยู่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ
ะ
จ้าจ้า
นั่นพี่น้อง แจ้งปิดโทรศัพท์ ค่ะนะคะเอาเพิ่นปิดแล้ว
อืม
อ่ะ โอ้พี่น้องถ้าแม่นเท่าไหร่สดแต่โดนก็อาจจะมีคนมาอัน ช่วยเนาะนะคะอาจจะแบบเพิ่นอาจจะมารวมแต่ว่ามันกระชั้นชิดนะคะเฮาก็เอาเท่าที่เฮาได้สักก่อนแต่ก็บ่แน่นะคะเทื่อได้มากก็จังค่อยว่ากันอีกที่นึงเนาะ
ค่ะแม่นจ้า
เอาไปเบื้องต้นก่อนนะคะอ่ะเอามาเบาซ่องอันนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะยืดเนาะเป็นเวลามันจะดนจะได้ก็ขอบคุณพี่เรื่องหลายๆนะคะที่เพิ่นโทรเข้ามาในไลฟ์สด
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะเป็นซองของแม่ขาวนะคะที่ป้าแสงถือมาวันนี้
ค่ะ
ซองเพิ่นกระปิดว่าคักดอกแต่เพิ่นเปิดแล้วพี่น้อง
<laughs> เปิดว่าหันจ้า
อ่ะให้ป้าแสงเป็นคนเปิดนะคะ
ค่ะ
กระดูกปาก ไปมาแล้ว
ได้มาแล้ว
เดี๋ยวมาเล่ารุ่นน้ำกันนะครับ
โอ้หันให้ เอฟ ซี ดูหน่อยเลขอะไรป้าแสง
มันสิกลับเดี๋ยวนี้
อีหยังอะนะ ฮะ
เขาต้องเบิ่งข้างหลังให้เพิ่น
หนึ่ง
ว่าเป็นหยัง เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นอันนั้นเพิ่นกลับกล้องเอา
หนึ่งแปดเก้าครับหนึ่งแปดเก้า
ค่ะ
หนึ่งแปดเก้า นะคะ อ่ะบอก เอฟ ซี เลยแต่แสงเลขอะไรคะ
หนึ่งหนึ่งแปดเก้าค่ะ เอฟ ซี
หนึ่งแปดเก้านะคะ อันนี้ฝากไว้เอาตำไทยให้ตำเล่าบาน
เอาตำเล่าก่อน
ตำ เอาตำเล่าบอก
แมนวันที่ยี่สิบแปดนี่ค่ะ
อ๋อเอาเขียนหน่อยนะ เพิ่นไหมาเอาเขียนต่อเลย เขียนตำเล่า บ่รู้ละไหมา
ฝากไปเป็นแนวทางเลยครับเด้อ
ไหมาเอาโชคสักก่อนนะคะ
ครับก็อย่าลืมตัดวินวินนะครับหนึ่งแปด
ค่ะ
วันที่ยี่สิบแปด
เก้า หนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งและแปดเก้าเก้าแปดนะครับขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ
ตัดเลนให้เพิ่นนะ ตัดเล่นตัดเล่นให้หน่อย หนึ่งแปดนี่เออ หนึ่งแปด
หนึ่งเก้า
เขียนหน่อยเถอะอ่ะ
หนึ่งหก
หนึ่งแปดแปดเก้า